เริ่มเดินหน้าถ่ายทำกันแล้วสำหรับละครพีเรียดฟอร์มยักษ์ย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่ สาม เรื่องข้าบดินทร์ที่ค่ายทีวีซีนเตรียมนำเสนอเรื่องราวความจงรักภักดีของประชาชน ในฐานะข้าของแผ่นดินไทย โดยเมื่อวานนี้ผู้กำกับหนุ่มอรรถพรทีมากรที่มากำกับละครพีเรียดเป็นครั้งแรก ได้ยกกองไปปักหลักถ่ายทำกันที่ป้อมพระจุลจอมเกล้าจังหวัดสมุทรปราการโดยสร้างเป็นฉากคุกที่คุมขังครอบครัวของพระยาบริรักษ์ รับบทโดยพี่ต้นจักริดที่ถูกใส่ร้ายว่าคิดไม่ซื่อต่อแผ่นดิน จนต้องโทษถูกคุมขังพร้อมลูกเมียคุณหญิงชมพี่แหม่มจินตรา และพ่อเหมพระเอกเจมส์มา ซึ่งเคราะห์ซ้ำกรรมซัดแม่บัวที่รับบทโดยน้องสายไหมมณีรัตน์สาวน้อยหน้าใสนิสิตนิเทศจุฬาสมาชิกใหม่ของช่องสามที่เตรียมแจ้งเกิดในบทคนรักเก่าของพ่อเหมที่มาขอสะบั้นรักตัดสัมพันธ์ ฉากนี้เลยเป็นงานหินของหนุ่มเจมส์ที่ต้องร้องไห้แสดงอารมณ์เศร้าเกือบตลอดทั้งวันครับ
สนุกมากครับ แล้วก็จริงๆคือผมทุกครั้งที่มาเข้าฉากหรือมาถ่ายนี่คือผมต้องบอกเลยว่าเป็นคือการถ่ายทำที่ค่อนข้างจะยาก ยังไงเราต้องทำการบ้านกับบทต้องตีความให้ดี แล้วก็ต้องเข้าใจถึงความเป็นคนเมื่อรอสามครับ ว่าเขาจะพูดจาเขาจะทำอะไรกับใครยังไง แล้วอย่างที่บอกว่านี่ก็เป็นซีนท้ายๆของวันแล้ว ซึ่งจริง ๆ วันนี้ก็เป็นวันที่ถ่ายทำค่อนข้างจะหนัก
ถือว่าหนักเหมือนกันค่ะสำหรับใหม่เพราะว่าก็ต้องอย่างเจมส์เนี่ยเคยผ่านละครมาแล้วของใหม่ก็เป็นเรื่องแรกเลย แล้วก็ต้องเรียนรู้เยอะมากๆ ก็ตื่นเต้นมากค่ะที่ได้มาเอ่อรับบทแม่บัวในเรื่องนี้นะคะ ก็ไงก็อยากจะขอให้ทุกคนให้กำลังใจด้วยค่ะ เพราะว่าก็เป็นเรื่องแรกของใหม่ แล้วก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากแล้วก็ท้าทายความสามารถมากๆเลยค่ะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ผมเองก็จะเครียดเครียดกดดันตัวเองอยู่พอสมควร ผมกลัวว่าสิ่งที่ออกมามันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามที่ตามที่ควรจะเป็นก็ค่อนข้างยากในการหาข้อมูลเกี่ยวกับการสร้างเมือง แล้วก็ทาง Art Direction ต่างๆ ก็ก็ใช้เวลาพอสมควร เพราะส่วนใหญ่เราจะจะคุ้นชินกับยุคสมัยอยุธยาไปเลย หรือไม่ก็ยุคเป็นใหม่ขึ้นมาเป็นยุคช่วงรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หกขึ้นมา เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่พยายามจะปลูกจิตสำนึกของคนไทยให้รักบ้านเกิดเมืองนอน ให้รักถิ่นกำเนิดของตัวเองอย่างจริงใจ แล้วก็ด้วยความรู้สึกแผ่นดินเกิดที่ที่มีบุญคุณท่วมชีวิตเรา มีไว้ปกป้องดูแลรักษาไม่ได้มีไว้ขายให้ฝรั่ง ไม่ได้มีไว้ให้ใคร
ละครเรื่องข้าบดินทร์เตรียมทำพิธีบวงสรวงในวันที่ สาม เมษายนนี้ หลังจากนั้นจะลุยถ่ายทำกันเต็มที่ โดยจะใช้โลเคชั่นทั้งที่ ที วี ซี Studio รวมถึงที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และจังหวัดสุรินทร์ เพราะในเรื่องมีช่วงที่พ่อเหมจะต้องถูกลงโทษไปเป็นตะผู้เลี้ยงช้างด้วยครับ ธนภูมิเท้านอกรายงาน